Hilux Revo Z Edition ใหม่ Hilux Revo Z Edition ใหม่
มาแล้วครับสำหรับ Z Edition ใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เย้ ตัวโป่งล้อกลับมาแล้วครับ ในราคาที่ถูกลงกว่าเดิม ตอนนี้รับจองตั้งแต่เดือนธันวานะครับ จะมีส่งมอบอีกทีคือเดือนมกรานี้นะครับ ยังไงถ้าใครสนใจรีบจองเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งกิ้งๆนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการชมคลิปถัดไปนะครับ ยังไงโอขอฝากช่องของโอด้วยนะครับ โอโตโยต้าพาเพลินนะครับ เดี๋ยวรอชมของดี อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ